สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ยายาเอาดอกไม้สวยๆมาให้ส้มเนาะจ้าเนาะเพื่อนๆเนาะ ดอกไม้สวยๆจ้าพี่น้องดอกไม้ข้างบ้าน หลังบ้านจ้าพี่น้องหลังบ้าน อืมสวยงามบ่จ้าดอกกุหลาบพันธุ์นี้หอมหอมเลยจ้าพี่น้อง โอ้มื้อนี้ก็ลมแห้งจักหน้อยเนาะจ้าเนาะลมวีวีจ้าพี่น้อง เดี๋ยวยายาสิให้เบิ่ง นี่จ้าพี่น้องหอมหอมดอกข้าเจ้าหอมนุ่มๆหอมแบบอัน คือยังน้ำหอมเนาะจ้าเนาะนี่หอมดีค่ะจ้าพี่น้อง เอาคือติดมือเมียย่ามานำ อืมหอมจ้าพี่น้องหอมหอม นี่จ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวยาย่าสิพาไป ไปส้มสวนครัวยาย่าน้ำเนาะจ้า ส้มสวนผักน้ำพี่น้อง ไปส้มน้ำกันเลย ส้มสวนผักสวนครัว นี่จ้าเพื่อนๆ อันนี้เป็นใบผู้ข้าวด้วยจ้าพี่น้อง เขาเจ้าเอิ้นข้าวตองฮือผู้ข้าวฮือเอิ้นหยังก็จ้าเพื่อนๆ ใบผู้ข้าวเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็ใบโรสแมรี่เพิ่นว่า อืม อันนี้ก็เป็นสวนพริก เอ่อ เพิ่งก็เอามาปลูกจ้าเพื่อนๆเพิ่งก็เอามาปลูก อันนี้ก็เป็นต้นมะกรูดเนาะจ้าเนาะ ต้นมะกรูดเล้าจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวสิพาไปเบิง ไปเบิงข้างใน ดูข้างในสวนด้วยกันเนาะจ้าเนาะว่ามีอย่างแน่พี่น้อง พึ่งกระปลูกด้วยจ้าเพื่อนๆพึ่งกระปลูกพึ่งกระวานเนาะจ้าเนาะ อันนี้ผู้ผู้ข้าวก็เอาลงดินไว้เนาะจ้าเพื่อนๆ อันก็เป็นสลัดพ่อใหญ่ สลัดพ่อใหญ่มานี่เป็นเป็นผักซี่เฮ้าเนาะจ้าเนาะ ผักซี่ต้นผักซี่หอมเนาะจ้าเพื่อนๆ เกิดดีคักจ้าพี่น้องเกิดดีคักว่านกองกันเอเล่ไว้เมียย่าก็ได้มือบ่เสมอเนาะจ้าเนาะ อืม มองที่กับที่มองห้างกับห้างเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นผักแป้นจ้าเพื่อนๆผักแป้นผักแป้น กำลังปงจ้าพี่น้องกะร้องกะแหลงเนาะจ้าเนาะ ไปทางนั้นก็เป็นผักแป้นอีกละจ้าเพื่อนๆ ผักแป้นจ้าผักแป้นย่าย่ามากผักแป้นจ้าพี่น้องเก็บไว้ อ่าข้าเจ้ายื่นเนาะจ้าเนาะปลูกในเมืองหนาว อันนี้ก็เป็น มะเขือจ้าพี่น้อง มะเขือหกต้นเจ็ดต้นเนาะจ้าเพื่อนๆเนาะ อืม อันนี้มันนี่ก็เป็น พริกจ้า อันมะเขือเหล่นมะเขือเครือเนาะจ้าเนาะ ปลูกไว้ไปหั่นก็เป็นแตงจ้าเพื่อนๆเต็ดแตง สี่หลุมจ้าเพื่อนๆแตงสี่หลุมอันนี้ก็ กะลองกะแลงจ้าเพื่อนๆ พึ่งก็ย้อนออกเนาะจ้าเนาะย้อนออก ผักแป้นจ้าพี่น้องผักแป้น อวยมาทางนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็น ข้าเจ้าพึ่งก็ แตกเนาะจ้าเนาะพึ่งก็ปงจ้าเพื่อนๆเนี่ย เป็นเบี้ยผักโหระพาจ้าเพื่อนๆเบี้ยโหระพาเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวให้ข้าเจ้าย่าๆพึ่งก็เริ่มลงมือจ้าเพื่อนๆพึ่งก็เริ่มลงมือปลูกเนาะจ้าเนาะ อันนี้ทั้งหลังจ้าพี่น้องทั้งหลัง หกแน่จักหน่อยเด้อจ้าเพื่อนๆ พ่อได้เก็บใส่ปนใส่แก้วเนาะจ้าเนาะ สะระแหน่สะระแหน่เนาะจ้าพี่น้องอันนี้ก็ ผักแพรว ผักแพรวก็จักสีรอดบ่รอดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อืม ลงมาข้างล่างก็เป็นพริกจ้าเพื่อนๆอันนี้ย่าๆก็กล้าผักได้จ้าพี่น้องแต่เข้าเจ้าบ่ขึ้นเนาะจ้าเนาะ แต่ก็กำลังสิกำลังสิขึ้นจ้าเพื่อนๆกำลังสิขึ้น เดี๋ยวย่าๆสิเอาน้ำมามาหดเข้าเจ้าจักหน่อยเนาะจ้าเนาะ เอาน้ำมาหดเข้าเจ้าไว้เข้าเจ้ากำลังแตกจ้าเพื่อนๆกำลังสิปง มันเบี้ยอีหยังเนาะพี่น้อง เดี๋ยวย่าๆสิไปเอาน้ำมาหดเข้าเจ้าไว้จ้าเพื่อนๆกำลังสิ กำลังสิขึ้นเนาะจ้าเนาะ อืม เบี้ยเข้าเจ้าจ้าเพื่อนๆย่าๆกล้าเบี้ยอัน ไอ้โหระพาแล้วก็ ไอ้ใบแมงลักเนาะจ้าเนาะ ผักนั่งตูเฮาล่ะจ้าพี่น้อง แล้วก็อัน ผักซีหอมเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวยาย่าสิเอาออก ออกมาไว้ ถ้าเทียบฝนตกจ้าเพื่อนๆถ้าเทียบฝนตกให้เขาเจ้าถือน้ำฝนเนาะจ้าเนาะจังปงไว้ ป๊าดอันนี้มันอีหยังบานกีกันอยู่จ้าเพื่อนๆเลย นี่ ขอบคุณค่ะที่รับชมจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าที่รับชมเนาะจ้าเนาะ